ซ้ำครับ เอ้ยมึงจีล่ะ หลังซ้ำครับ ดอกมันก็งามๆครับ ดอกงามงามตัวก็งามกันครับ สี่ห้าดอกครับพี่ที่ดอกใหญ่ๆงามๆว่าสิไปต่อครับ หาตัวครับสองดอกเลยครับ ดอกนี้เอ้ยสองงามเลยครับ งามเลยครับ เอาเดี๋ยวซี่ส่วนหาของกระตาแล้วครับพี่แดงคอหนาครับเอ้ยงามเลยครับ ตัวนี้ก็งามเหมือนกันครับ หาตัวครับพี่น้อง เห็ดนะครับบนฝาบาทนะครับนี่ ดอกงามๆจะเท่เลยครับนี่ครับสองดอกครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อยโนนทองเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม วันนี้เป็นเสาร์ของวันที่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พิกัดนั่นก็คือป่าโนนทองหมู่สามตำบลห้วยคา อำเภอบุญทลิจังหวัดอุบลราชธานีครับ หมายแรกของเขาครับพ่อพี่น้องเขาที่เริ่มจากไอ้พระลานปราสาทไปครับ มาลุ้นกันมาแล้วครับพ่อพี่น้องมาอยู่ในพระลานปราสาทเนี่ยสิพี่เฮ็ดยังเกิดพ่อได้เก็บแน่ ไอ้สิหมานบ่ครับที่จบอยู่หมายเดียวบ่ เชิญพ่อพี่น้องที่ตามรับชมครับ ครับผมดอกแรกแห่งหมานครับเห็ดขาวดินครับ ดอกงามๆตุ่มๆเลยครับอยู่พระลานปราสาทนะครับนี่ ดอกขาวจนพูนคือสำลีนี่ครับ กระดอกตุ่มๆกันครับ เห็ดหน้าหนาวนี่เพิ่นสิดอกหนาครับพี่น้องเห็ดทุกชนิดเลยครับรสชาติเพิ่นสิแซ่บกว่าเห็ดหน้าฝนครับ นี่ก็ดอกขาวๆหนาๆงามๆกันครับ งามๆกันครับ ดูครับพี่น้องว่าสิหมานทำได้ครับมื้อนี้ เห็ดโกแดงครับ โอ้อากาศเย็นแห้งขนาดพี่น้อง ข้างกับใต้สันดื้อๆๆๆอยู่เลยนี่ งามเลยครับ ขาวครับ เห็ดขาวพราวเสน่ห์ครับ เห็ดขาวดินครับดอกงามขนาดนี้ครับ อู้ดอกน้าจะถึดอยู่ครับ เอกลักษณ์ของเพิ่นเห็ดหน้าหนาวนี่ เพิ่นสิดอกหนาแกงแสบด้วยครับหวาน ดอกตุ้มตูมมันเลยครับ แดดออกมายังหนาวอยู่ครับพี่น้อง งามเลยครับ ดอกตูมก็มีครับดอกจี งามครับ ขาวดินครับ ลักษณะของดอกเห็ดครับเห็ดขาวดินนี่หน้าหนาวนี่เพิ่นจะดอกแข็งแล้วก็หลางง่ายนะครับ ดอกดอกหนาดีครับบางทีครับ นี่ดอกจีมครับ เห็ดแดงกอครับ เห็ดขาวดินครับ ดอกหนาขนาดครับ ทางหน้ามีอยู่ครับ สามดอกเลยครับทั้งเห็ดผึ่งพร้อมครับเห็ดผึ่งยังครับ ท่านนี้เอาขึ้นมาเบิ่งอยู่ครับ เห็ดผึ่งตีนเต้าครับเอ้ย แกงหวานขนาดเลยครับ เห็ดแดงกอครับ เห็ดกอชี่ครับ ทางหน้ามีครับสามดอกครับ เหมือนสามดอกครับสี่ห้าดอกครับ ดอกตูมก็มีครับ ดอกสีสวยเลยครับที่แรกว่าจะขึ้นไปเบิ่งเห็ดขอนครับพี่น้องไปเบิ่ง แถวน้ำจ่ายพระลานปราสาท บ่เห็น ไปเบิ่งขอนใหม่ที่เคยเก็บ บ่ทันเกิดอยู่ครับเลยบ่ขึ้นไปภูดินใหม่ครับ ดอกนี้ก็งามๆเหมือนกันครับ เดี๋ยวที่จะมีหน่อยครับพี่น้อง ครับพี่น้องอยู่ในพระลานปราสาททั้งหมดได้ซ้ำนี่แหละครับ บานนี้เราจะ ย้ายไปทางยอดคำเต็นครับพี่น้อง ดูน้องกันครับว่าในยอดคำเต็นนี่สิมีเห็ดหยังเกิดพอได้เก็บแหน่ สิหมานบ่ครับ ไปน้องกันครับ ครับผมดอกแรกแหกหมานอยู่คำเต็นครับ เห็ดผึ้งขาวพราวเสน่ห์ครับ สีจนสีดครับพี่น้องเพิ่นหนาวนะครับ ตามด้วยเห็ดแดงหลังซ้ำครับ ดอกงามขนาดครับ เห็ดหลังเขียวครับ อุ้ยครับ ดอกงามขนาดเลย เห็ดแดงหลังซ้ำครับ ดูกันครับพี่น้องเมื่อวานน้องยังได้เต็มตายเลยครับวันนี้เขาสิได้เต็มบ่ครับ ดอกงามขนาดแล้วผมจะเห็น อ่าตัวครับสาวเลบ้านป้าครับเอ้ยมึงจีล่ะ ดอกบักงามนึงครับทั้งขามีครับดอกนึง ตอนนี้ก็แข็งกระตอดด้วยกันครับจีล่ะครับ บางคนเกิดเห็ดหลังอ่อนครับบางชุมชนเกิดเหมือนกันครับ เห็ดองค์นกครับ เห็ดขาวดินครับดอกบักน้านะครับ นะครับเอ้ยขาเพิ่นว่ามัน เห็ดหลังไข่ครับ เห็ดก้อน้อยครับ เห็ดแดงหลังซ้ำครับ เกินเกินเห็ดหลังเหลือหลังมุมครับฟังความนะครับดอกงามขนาดเลยมึงทีละ เห็ดหลังเขียวครับ มาสิพ่อครับ ถ้ามาน้ำกลนเขาครับบางหันนี่ก็เอาเขาเอาออกไปกับ เต็มตาผลครับ ดอกตุ้มๆมันเลยครับ เดินไปเลยครับพี่น้องเขาเด็กซ้ำมือว่านบ่ผู้ว่านเขาได้เต็มตาเลยครับ เห็ดแดงกันดอกงามๆครับ ทางหน้ามีอีกด้วยครับ ดอกงามๆเหมือนกันครับ งามเลยครับ สวยๆครับ เออ เสียที่ที่ห้ามาน้ำฝนเขาเนาะครับกันมา ตื่นสาวมาจุดนี้เลยน่าจะ ได้หลายอยู่ประจักครับ แต่ครับเห็ดหลังมุมเราสุดยอดเลยครับ เห็ดหลังมุมครับ ขาเหนียวอะไรครับทีละ ดอกงามๆครับ ดอกมันแข็งดีครับยามนี้ครับเห็ด นี่ก็งามๆกันครับ ตั้งขางมีอีกครับ สองดอกครับ ดอกจุ่มครับ เห็ดแดงครับ แดงหลังซ้ำเขาเอื่นครับ งามกันครับ งามครับ งามเลยครับ ดอกแข็งดีขนาดครับเพื่อนพี่น้อง อู้ครับ สุดยอดเลยครับเพื่อนพี่น้อง เสียที่เตะมาน้ำกลนเขาครับ ดอกก็งามๆครับ ทางหน้ามีครับดอกหนึงครับ โอ้ขาขาดสับ ยังครับดอกมันแข็งดีครับ แต่ข้าเฮ็ดรุ่นนี้เกิดฝนบ่ท่านตกมาห้ำอยู่ครับพี่น้องจะว่าเฮ็ดเป็นดอกแข็งดี เห็ดขาวดินครับ ดอกงามขนาดเลย ว่ามันเห็ดเผิงแล้วครับนี่ ออกแล้วในเงาใหม่ครับ แม่นนี่ดีครับ สุดยอดเลยครับดอกแข็งกระทอดดีแห่งขนาดครับเห็ดนั่น จุนไปเลยครับพี่น้องไปเลยครับ ดอกงามๆเลยครับ ทางน้ำอีกครับดอกนึงครับ งามกันครับ อู้สุดยอดเลยครับ ทีละ ทางน้ำอีกครับ ลักษณะของดอกเห็ดครับ ดอกมันแข็งดีขนาดครับ เห็ดหนาหนานี่บ่ว่าจะเป็นเห็ดขาวดินหรือว่าเห็ด ชนิดอื่นนี่ดอกมันสีหนาครับ แกงแซ่บๆครับหวานครับ ดอกงามงามครับ ที่ละ ขาก็ยาวดีสำครับ แดดซองครับ ดอกนี่ก็งามจนอุ้ยหมองตีเลยครับ ตีเลยครับขาใหญ่ยาวดีครับ ยังมีจูมอยู่ครับ คิดว่าน่าจะมีเกิดอีกไปเรื่อยๆอยู่บ่จักครับแต่ดินก็ซุ่มดีอยู่ครับพี่น้องจุด ซุ่มจุดที่เพิ่นเคยออกก็ออกอยู่คือเก่าอยู่ครับ ดอกงามๆเลยครับสองดอกเลยครับ ดอกแข็งๆข้างหน้ามีอีกอยู่ครับ นี่แหละครับ เห็ดหลังมุมเพิ่นครับ บางท้องถิ่นท้องถิ่นก็เอิ้นเห็ดหลังแหล่หลังอันนี้ครับมาปีเดียวที่เอิ้นครับ ต้นก็งามๆกันครับ แข็งกระทัดอยู่ครับ สี่ห้าดอกครับพี่ที่ดอกใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง ดอกแข็งกระทัดอยู่ครับ สีสวยเลยครับ ล้างง่ายครับดอกมันแข็งดี ดอกงามขนาดนี้ครับ งามเลยครับ เสียที่ที่ทำอันน้ำกุนเขาเนาะครับบ่เป็นหยังครับหมานไผหมานมันครับ ดอกนี้เพิ่นกะลีดีขนาดครับ แต่กับบลอดตาไว้ดุนคือเก่าแล้วครับพี่น้องของที่ราคาเนี่ยออดลาดอยู่ ดุนครับเดี๋ยวเครื่องตาแล้วครับพี่น้องที่จบอยู่ไม้นี่แล้วว่าสิไปต่อครับ งามๆเลยครับ อือครับ ดุนไปทำกันเรื่อยๆครับ มันกระดอกทุ่มตูมมันงามๆเหมือนกันครับ โอ้ยครับแกงแล้วจะมันเสียหวานขนาดเลยทั้งหนามีอยู่ครับดอกนึงครับ จุดที่สองดอกครับ ดอกใจงามขนาดเลยครับ นี่แหละครับ ขาเป็นไงนะครับ หาตัวครับสองดอกเลยครับ หยาดบงบงกือครับนี่ ขาเพิ่นเอาไปกินก่อนแล้วครับ ดอกนี้เอ้ยสุดยอดเลยครับทั้งขางมีอีกครับ ดอกงามๆเลยครับ งามๆเลยครับ เฮ้ยขาหยาวอดหลาดด้วยครับนะ จุดที่สองดอกเลยครับ ดอกบานดอกนึงดอกตุ้มดอกนึงครับ อยู่ไก่ใหม่ครับเอาหยากครับ แดดกระซองครับ คนไทยทำบ่ถือใจกะกราบขอโทษเป็นอย่างสูงด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง ดอกนี้เฮ็ดเพิ่งซึ่งว่ามันเฮ็ดแดงกอหนาครับเอ้ย ใหม่มันทับไว้นะครับ ครับ งามเหมือนกันครับ เป็นการงามกันครับ สุดยอดแล้วครับ เสียที่เสียห้องมาน้ำกลนเขาเนาะครับลงไปยังครับมันไปมันมันครับพี่น้อง สวยๆเลยครับ ดอกนี้สุดยอดเลยครับอือนี่ละ งามๆครับ งามเลยครับ ตัวนี้ดอกบานทั้งหน้าดอกตูมมันครับ งามครับ อือ สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ก็ สุดยอดเลยครับนี่ละ ขาขาดสำคัญดินมันแกนแหละครับ ดอกงามๆเลยครับ หลุนไปเรื่อยครับพี่น้อง งามๆกันครับดอกนี้ครับขาขาวจนพูนอยู่ครับ จนสวยแล้วครับยัง หนาวอยู่ครับ หัวเสายังข้างกับไตสั่นก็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 เลยครับ คุยนะครับ พ่อพี่น้อง เอฟ ซี กับซอยกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับพ่อพี่น้องให้ช่อง YouTube เพิ่นเด็ดแจ้งเกิดได้น้ำเพิ่นแน่ครับพ่อพี่น้อง มันเป็นช่องน้อยๆอยู่ครับขอความอนุเคราะห์นำแน่ครับ สิให้แก้ไขลักษณะใดกับซอยเหม่นเข้ามานำแน่ครับ เห็ดข้าวดินครับ เห็ดข้าวดินดอกเพิ่นหนาแข็งดีขนาดเลยครับ เห็ดกอน้อยครับ เห็ดแดงกอน้อยครับเอ้ยดอกบางงามนึงครับ ดอกหนาดีขนาดเลยครับ งามเลยครับ สุดยอดเลยครับ เห็ดแดงกอน้อยครับ เอาดีซี่ส่วนหาของอัตราแล้วครับพี่น้องรุ่นว่าเสียเต็มตาบ่ครับมันนี้ ปล่อยเลยครับ ดอกแข็งกระทอดอยู่ครับ งามขนาดเลย เสียที่ที่มีดอกเดียวครับส่วนต้อยเลยครับพี่น้อง ปล่อยเลยครับ ตรงไหนยังไปเห็นแวบๆอยู่ครับ ดอกงามเลยครับ นี่นะครับ เห็ดแดงหลังซ้ำครับดอกงามขนาดเลยครับเสียที่ได้อยู่ดอกเดียวครับ ดอกเดียวบ่เลียวแหล่ครับ หล่นไปเลยครับ ขี่เห็ดแดงคอหนาครับ ว่าเราได้สิบ่ได้เก็บครับเมื่อนี้ โอ้ยนะครับเห็ดแดงคอหนาครับเอ้ยเห็ดแดงคอหนาราชาของเห็ดแดงมาตัวครับ ข้างหน้ามีดอกจุ๊บๆมันจี้ๆมันครับ สวยๆเลยครับ เป็นเห็ดเห่าเนาะครับมันเห็ดเขา ตัวนี้จีมันแห้งโผดครับเอาบ่ได้จังวันนี้นะครับ คันเฮาได้มาจังค่อยมาค่อยมาเอาครับ แต่เฮาบ่ได้มากะให้เขาเอาไปซะครับ ปล่อยแล้วครับกำลังยำกรุบกรุบดีเด้อครับ ซ้ำนี่ เห็ดขาวดินครับ ดอกงามๆครับ เห็ดขาวดินครับ ดอกงามๆเลยครับ นี่ดอกตูมมันครับ ดอกกำลังพอดีแกงเลยครับ เห็ดขาวดินครับเอ้ยจุดที่มีอยู่สี่หาดอกครับ ซึ่งมีจีมครับแถวๆนี้ เอาไว้ ให้มันใหญ่ครับ หน่อยแห้งโพด บ่อยากเคี้ยแห้งครับพี่น้อง ย่านเพิ่นว่ายครับ ดอกงามขนาดนี้เพิ่นนะ จากนาขาวพ่อนาแดงครับ เฮ้ย ไปเลยครับพี่น้อง ดอกนั้นก็งามๆเหมือนกันครับ นี่ดอกตุ้มๆมันเลยครับ ดอกตุ้มๆครับ เห็ดแดงหลังซ้ำครับ ทั้งน้ำอีกครับ ดอกงามๆเลยครับ เขียที่ที่มีดอกเดียวครับ ผมไปเลยครับพี่น้องห้าโค้งกลับแล้วครับ มาลุ้นว่าสิได้ เต็มแบบปลอป่ะครับ ครับ งามเหมือนกันครับ งามเลยครับ อุ้ยมึงตีเลยครับ แกงหวานขนาดนี้ครับดอกซ้ำนี้ก็ได้ ลุ้นต่อครับ พี่น้องที่หูพิกัดในจุดจุดนี้ครับ เห็ดแดงกอหนายังกำลังเป็นจีหลายอยู่เด้อครับ ไปมาก่อนกับมันก่อนครับ ครับเห็ดแดงกอหนานี่มิตรจีรุ่นนี้ครับ มืออื่นไปตะเก็บได้บ่ครับ ถ้าไปตะเก็บได้มาเลยครับ จุดนี้ เห็ดกอแดงแกงหวานครับขันซ้ำหยังพ่อว่าเนี่ยครับพี่น้อง งานยังอึก หน่อยยังโพดครับ กำลังแกงยำกรุบๆดีที่ละครับสำนี้ครับ จนถึงหมดยี่กี่ดินอยู่ครับ เออที่ละครับ ดอกกำลังพอดีแกงนะครับ ถือหางาดึงไว้ครับ เห็ดผึ่งดำครับ โอ้จะได้จังมาอยู่ดอกเดียวโดดๆสิครับ ไปเลยครับพี่น้องถ้ามาคงหอดรถนี่เขาสิได้สันไหนครับ เห็ดผึ่งข้ามครับ แล้วจังมาดอกดอกเดียวดึงสิครับ แต่แข้งครับ ไปแล้วครับ เลยยังบอกดอกเดียวโดดๆ งามสำนักแหละครับ ตัวนี้ก็งามเหมือนครับ อาตัวครับพี่น้อง เห็ดด้วยครับเป็นฝาบาทนะครับนี่ เออดอกเป็นไงหนึ่งครับ นะ ดอกแข็งกระทอดด้วยครับพี่น้อง ทั้งขามีอยู่ครับดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็สุดยอดกันครับเอ้ย ว่าแต่สีไม่มีให้เห็นยังสีครับวันนี้ ปิ่งปนครับหอมหอมเลยครับ ดอกยังแข็งกระทอดด้วยครับเมื่อกี้ล่ะ ว่าแต่เพิ่นสิ ไหว้เบิดแล้วครับ สองดอกครับตัวนี้ดอกทีมครับ งามเลยครับ ทางขาแนมเห็นอีกอยู่ครับ ดอกสวยๆเลยครับนะ ดอกนี้ก็งามกันครับ สวยๆให้กันครับ เขาคู่ครับตัวนี้ครับ ตุนไปว่าถ้ามหารถเฮ็ดดอกสุดท้ายห่อสิเป็นเห็ดหยังครับพี่น้อง เห็ดผึ่งครับ ดอกงามขนาดเลย งูสิงครับ ต้มอิ่มนะครับเนี่ยคันผู้กินครับ ไปแล้วพุ่น ไปแล้วพุ่น ประมาณยาวประมาณว่าหนึ่งอยู่หรอกครับ ดอกตุ้มๆครับสองดอกครับ เห็ดแดงหลังซ้ำครับ ทุนครับพี่น้องว่า ดอกสุดท้ายนี่จะเป็นเห็ดหยังครับ มันก็ดอกงามๆเหมือนกันครับ กำลังพอดีแกงนะครับเอ้ย สุดยอดเลยครับ ดอกงามๆจะเท่เลยครับเอ้ย อันนี้เพิ่งกระจู้ขาง หากใหม่ครับเอ้ยงามขนาดเลยครับพุ่นนะดอกแข็งกระทอดอยู่ครับ พอเห็นกัน ดอกงามขนาดเลยครับนี่รถหมูสับ ไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับสองดอกครับ ทั้งขางก็พออีกครับ มีดอกงามครับดอกแข็งก็ถอดดีแห่งขนาดนี้ เสียที่แต่ขันเพิ่นเกิดเพิ่นเกิดใดบ่โดนครับพี่น้อง พอเลยครับดอกงามเลยครับ ตุนครับพี่น้องว่าเห็ดดอกสุดท้ายจะเป็นเห็ดหยังจะเป็นเห็ดแดงหลังต่ำแล้ว บ่ครับ พอเลยครับ ดอกงามครับ ดอกนี้ก็บ่แพ้กันครับ แข็งกระทอดอยู่ครับ แกงเนี่ยแสบขนาดครับพ่อพี่น้องเฮ็ดยำ ก็คงจะสมควรแก่เวลาแล้วครับพ่อพี่น้อง ในการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ ก็ขอบคุณพื้นป่าขอบคุณธรรมชาติ ที่มีความอุดมสมบูรณ์เฮ็ดได้เฮ็ดได้เกิดเพราะเฮาได้เก็บกัน พร้อมทั้งสมุนไพรนานาชนิดครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจอดันทองครับ ขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้องว่าเฮาได้ส่ำใดครับ เฮาได้จกกูกระตาเลยครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ ถือว่าหมานสุดๆเลยครับ มื้อจะขึ้นโซนไหนยังบ่ทันฮู้อยู่ครับพ่อพี่น้อง เฮ็ดท้องงามขนาดเลยครับมื้อนี้ ที่แรกว่าแต่สิบ่ได้ปานนี้ครับ ครับ พ่อพี่น้องมักน้ำบ่ครับจอยห้องเก็บเพชรให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอีกทีหนึงเด้อครับที่เข้ามารับชมจอยดันทองครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะ เมตตาช่องน้อยๆและโดดเดียวช่องนี้ มักน้ำบ่ครับพ่อพี่น้อง กันมักกะซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับจอยนันทองนำเด้อครับ หวังว่าพ่อพี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดียวช่องนี้ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อพี่น้อง จงพบความสุขความเจริญถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปปรารถนาสิ่งใดขอได้สมมุ่งปรารถนาทำเพื่อกันทั่วหน้าอาโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อพี่น้องเบิร์ดสุขูสุคนครับ กราบสวัสดีครับ ก่อนคลิปหน้าครับ